อัปเดตสะพานท่อนสองครับ ท่อนสองละ งานเลี้ยงผมอยู่กลางงานแล้วครับ ฝั่งนี้ก็ เรียบร้อยละ ท่อนสอง ใส่ไปข้างแล้วในข้าง กำลังสาวลอกขึ้นอยู่ดีนะ ของผมเป็น หน้าแปดเนี่ย เอาซีหน้าแปดมาเลย แปดนิ้ว ก็ยังยกอะไรได้บ้างแขวนลอกได้บ้าง ก็มันมีอยู่ครั้งหนึ่งครับเคย สั่งเหล็กมาลงครับแล้วเฮียบเขาครับยกไปโดน ตัวรางซีนะครับ ไม่เป็นไรครับ เพราะเพราะหน้ามันโต ยกแบบกระดกเลยนะครับ ถ้าด้านหน้าเนี่ยครับ ด้านหน้าที่ตรงเว้าๆนะ ถักสักหน่อยนะครับประกบ ถักสักหน่อยก็คือ แขวนลอกแขวนอะไรได้สบายเนี่ย มันก็จะจะจะคล้ายๆกับ เหล็กกล่องแบนนะครับ หน้ามันโตครับรับแรงได้ โอเคครับ หลายๆคนก็บอกว่าใหญ่ ใหญ่ไปแปใหญ่ไป เพิ่นว่าของผมมันหน้ากว้าง เจ็ดเมตรยี่ครับ พื้นที่ผมผมไม่อยากให้มีเสากลางนะครับก็เลย เป็นแปใหญ่ แล้วก็ผลพลอยได้ของผมก็ อืม กำลังต่อหางปลาครับ ไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่ ไป ข้างได้แล้วหลายข้าง กำลังจะขึ้น เดี๋ยวเชื่อมก็น่าจะโอเค ทำคนเดียวต้องมีเครื่องมือครับทุนแรง งั้นตาย ตายแน่ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ดู เอาทุกอย่างอะไรได้ก็เอา คันชักคันส่งก็เอามาใช้นะครับนี่ คันชักคันส่งรถยนต์ มีประโยชน์ครับเออ เก็บเก็บไว้ โอเคครับ เวลาก็ไม่ค่อยมีเฮ้ยตังก็ไม่ค่อยมี เฮ้ยชีวิต สู้ๆครับผม